ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเด้อ คลิปนี้แอดก็สิได้มาตามโค้งสุดท้ายของเลขพระอาจารย์โต่งเด้อค่ะเด้อ ว่าสิได้แนวทางโตใดโค้งสุดท้ายนี่จากพระอาจารย์โต่งเนาะค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นให้มาศูนย์แปดก็ออกหนึ่งแปดเนาะค่ะเนาะงวดบางอย่างนี่เนาะค่ะ คลิปนี้ เอฟ ซี ท่านใดที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุภาพร พารวยได้เด้อจ้า เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ให้ได้ทำคลิปทำข่าวต่อไปเนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะเด้อขอ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่องสุภาพร พารวยได้เด้อจ้าตอนนี้ก็ชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนเนาะค่ะเนาะอาจจะได้ไปตามโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์นะคะเด้อว่าเพิ่นให้ตัวใดมาค่ะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่ค่อยเลขอาจารย์ตรงอยู่เด้อค่ะเด้อในเพิ่นให้มาเป็นโค้งสุดท้ายค่ะ เลขที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะเลขที่เพิ่นให้มาแล้วนะคะลมพัดเลขพระอาจารย์ตรงนะคะเด้อหรือพระอาจารย์ตรงนี่แหละค่ะ อยู่วัดป่าบุรพารามเนาะค่ะเนาะวัดป่าบุรพารามเลขที่เพิ่นให้มาโค้งสุดท้ายเด้อค่ะเด้อนี่ก็สิเป็นห้าหนึ่งศูนย์ค่ะล่างเจ็ดหนึ่งค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านใดมักกะจัดขัดกะพานเนาะค่ะเนาะแอดก็ฝากไว้เพียงเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะเพื่อมันสิได้โชคได้หมานนำกันเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างค่ะหลังคาให้ปู่ตาทิพย์ตาเดียวเด้อค่ะเด้อแล้วก็ปู่ไพศาลเนาะค่ะเนาะพันตีไกรสอนปุริสุทโธเด้อค่ะเด้ออยู่วัดเพิ่นหั่นค่ะหลังคาก็ทันได้แล้วค่ะตอนนี้เพิ่นก็กำลังสร้างหลังคาให้ปู่คันแม่นโชคแม่นหมานงวดนี้ก็สิได้นำยาอมรเข้าไปวัดเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็สิสร้างปู่เพิ่นก็ว่าอยากได้ยาเนาะค่ะเนาะเฮาก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อลองเสี่ยงเบิ่งค่ะว่ามักบ่ค่ะตัวนี้เนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้ศูนย์แปดแต่ว่ามันออกหนึ่งแปดเด้อค่ะ เอฟ ซี งวดนี้แอดก็ว่าเพิ่นให้เจ็ดหนึ่งมาอาจสิเป็นเจ็ดศูนย์เด้อค่ะเด้อก็กันไว้นำแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ คลิปนี้แอดก็ขอฝากเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปเด้อค่ะเด้องวดนี้ก็ให้มันๆเฮงๆถึกสามตัวตรงๆเลยเด้อค่ะเด้อ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ